สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ตัว MyMaxx นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เป็นแอปพลิเคชันจากทาง SeniorSoft นะครับผม ตัวแอปก็คือจะชื่อว่าเป็น MyMaxx เลยนะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ระบบนะครับก็จะทำการ ขึ้นมาให้นะครับผม ในส่วนของตัวขีด3ขีดนะครับ จะมีในส่วนของตัว Order จะเป็นการสั่งสินค้านะครับผม แล้วก็ Customer เป็นในส่วนของตัวลูกค้า Transaction Bin นะครับผม Printer นะครับ จะเป็นในส่วนของการเซ็ตเครื่องปริ้นนะครับเราเข้ามาดูทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น Order ก็คือจะขึ้นเป็นหน้าจอตามนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็น Customer ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวลูกค้านะครับ เราสามารถทำการคีย์เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับผมจากตรงนี้ ต่อมานะครับจะเป็น Transaction นะครับ ว่ามี Transaction อะไรบ้างนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Printer นะครับ เป็นการเซต Printer นะครับ เป็นระบบของตัว Bluetooth นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกขนาดกระดาษได้ไม่ว่าจะเป็น 58 มิลนะครับ หรือว่า 80 มิล ต่อมานะครับให้เราเข้าไปที่ตัว Order ก่อนนะครับ เพื่อที่จะระบุก่อนว่า เราจะทำการขายสินค้าอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 4 หมวดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นหมวดเครื่องสำอาง นะครับ ระบบหน้าจอก็ refresh เป็นหมวดเครื่องสำอางให้ทันทีนะครับ หมวดของเครื่องดื่ม ก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มให้นะครับ ของใช้ส่วนตัวมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้สัตว์เลี้ยงนะครับ ตรงนี้ยกตัวอย่างนะครับ เป็นในส่วนของหมวดของสัตว์เลี้ยงนะครับ เราก็มาทำการเลือกรายการสินค้านะครับ เป็นเจอไฮสติ๊กไก่ นะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ให้สังเกตตรงรูปรถเข็นด้านขวามือนะครับ จะขึ้นเป็นเลข1ให้นะครับ ชามใส่อาหารสุนัขนะครับ กดไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเลข2ให้นะครับ เราสามารถทำการตรวจสอบรายการได้จากหน้ารถเข็นนะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ประเภทเอกสารตรงนี้เราสามารถเลือกได้สูงสุดนะครับ ที่จะเข้าไปในระบบของตัว MyMaxx นี้ได้สูงสุดอยู่ที่ 4 ประเภทเอกสารด้วยกัน อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ผมทำการขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็ในรายการตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Product Detail ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ถ้าผมต้องการจะเพิ่มเป็นเจอไฮสติ๊กไก่เป็น 5 ชิ้น ผมก็ทำการกดบวก เป็น 5 นะครับ มีส่วนลด discount ไหมนะครับ ถ้ามีเราก็ใส่ลงไป ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตรงนี้จะเป็น 2 อันนะครับ มีส่วนลดท้ายบิลไหมนะครับ ก็จะเป็นส่วนลดท้ายบิลที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่มีเลยนะครับ เราทำการกดที่ Check Out นะครับ ระบบก็ทำการรันสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้ารายละเอียดมาให้นะครับ ว่าที่เราทำการสั่งสินค้าไปมีอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วทำการกดที่ Save and Download นะครับ จะขึ้นเป็นหน้าตาใบเสร็จขึ้นมาให้นะครับ พอเราทำการดูเสร็จตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยข้อมูลถูกต้องนะครับ ทำการย้อนกลับนะครับ ไปที่ปริ้นเพื่อทำการปริ้นใบเสร็จออกมาให้ลูกค้านะครับ อันนี้คือในกรณีที่เรามีการต่อเครื่องปริ้นไว้นะครับ เครื่องปริ้นก็จะทำงานทันทีนะครับ หลังจากนั้นกด New Bill เพื่อทำการทำบิลให้กับลูกค้ารายใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนของตัว MyMaxx ครับผม ขอจบการทำงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ